ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับผมช่วงนี้ก็โควิดเนาะเราก็ออกไปไหนไม่ได้ ได้แต่ทำอยู่แถวแถวสตูดิโออย่างเดียว วันนี้เราก็พยายามที่สุดเท่าที่จะพยายามได้ก็คือรีวิวกล้องนะครับ ที่หลายๆคนชอบดูกัน บังเอิญบังเอิญที่ร้าน Husband เนาะเราก็เหลือบไปเห็นกล้องเจ้าตัวหนึ่งที่แบบว้าวเฮ้ยโอ้โหมาจากไหนวะ ก็เลยหยิบมาขอยืม ชาวบ้านมานะครับ เอามารีวิว ซึ่งตัวนั้นก็คือ ตึง Nikon F สาม ครับ ซึ่งเรียกว่าเป็น flagship ของ Nikon เลยก็ว่าได้นะครับ flagship ก็คือเรือธง <laughs> นะครับ คือถ้าเกิดจะเล่าย้อนกลับไปอ่ะ ในยุค เจ็ดสิบ เนี่ย Nikon ถือว่าสั่นสะเทือนวงการเลยนะ โดยการที่ทำ Nikon F ขึ้นมา ครับทำให้ทุกคนมามองว่า SLR นี่มันกลายเป็นของที่จะเป็นนวัตกรรมต่อไปในอนาคตถึงขนาดนั้นเลย เพราะฉะนั้นไอ้ เอฟ สาม เนี่ยมันก็จะเดินตามรอยลูกพี่มันอะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แต่สิ่งที่มันพิเศษก็คือมันเป็นกล้องรุ่นที่ผลิตยาวนาน คือต่อให้มีรุ่น เอฟ สี่ เอฟ ห้า เอฟ หก ก็ไม่ฮิตเท่า เอฟ สาม แปลกไหม มันถูกผลิตตั้ง สิบสอง ปีอะคิดดู ก็คือผลิตอยู่อย่างนั้นอะนะคนก็ยังซื้ออยู่ กลายเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในบรรดา รุ่นท็อปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เล่าสักนิดนึงก่อนละกัน เท้าความนิดหนึ่งก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ จากนั้นก็คือจนสุดอะก็คือ หนึ่งเก้าเก้าสอง ใช่ไหมมันถูกออกแบบดีไซน์โดยดีไซเนอร์อิตาลี อันนี้อาจจะเป็นข้อที่ทำให้มันคนชอบก็ได้นะ เพราะว่าการดีไซน์เนี่ย ถ้าคนไม่ได้ทำดีไซน์ก็จะแบบไม่รู้ว่าอะไรวะ ที่ทำให้มันสวยใช่ไหม คือดีไซน์เนี่ยบางทีมันเอาไอ้นี่ออกนิดนึง อันนี้สัดส่วนนี่นิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะสวยขึ้น แต่ว่าสิ่งที่จดจำที่สุดของรุ่นนี้ก็คืออันนี้สีแดงนี่ ถ้าใครเคยดู วอลเตอร์มิตตี้นะ ก็คือตัวเอกอ่ะ ก็คือมันจะใช้ตัวนี้
Oh, it's gone. It's gone.
นะ มันก็เลยกลายเป็นรุ่นที่ฮิตเข้าไปอีกด้วยในในยุคสมัยนี้นะ ด้วยความที่เรามี เอฟ อี อยู่นี่ จึงคือ เอฟ อี เนี่ยมันเป็นรุ่น consumer เนอะก็คือรุ่นกลาง <coughs> ก็คือรุ่นกลาง ก็มีพวก เอฟ เอ็ม เอฟ อี ประมาณนี้ เอฟ อี เนี่ยเกิดก่อน มันอยู่ในช่วง เทียบกับช่วง เอฟ สอง เทียบน้ำหนักกันแล้วเนี่ยมันไม่ต้องไม่ต้องคิดเลย เอฟ สาม ต้องหนักกว่าอยู่แล้ว กว่าแบบพอสมควรเนี่ยนะ เยอะอยู่อะเยอะ <laughs> รู้สึกได้ว่าเยอะ ก็ไม่แปลกสำหรับการเป็นมืออาชีพนี่มันมันไม่ได้เรื่องน้ำหนักแล้วมันเป็นเรื่อง ฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาต้องใช้เนาะ เรียกว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่แบบน่าสนใจเรียกว่าเป็นแบบ luxury เหมือนแบบขับรถ ยุโรปรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่เราคงไม่ได้ถ่ายรูปอะไรให้ดูกัน เพราะว่า SLR มันแบบว่ามือใหม่อ่ะแล้วชอบมาถามแล้วว่ารุ่นไหนถ่ายสวย ไอ้ซื้ออะไรดียังไม่เท่าไหร่ แต่แบบรุ่นไหนถ่ายสวยเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> คำถามนี้ คือมันอยู่ที่เลนส์ไงไม่เกี่ยว คือกล้องอะไรก็ได้แต่ว่า ถ้าเลนส์ดีมันก็สวยใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะมาพูดถึงกล้องเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับเลนส์เนาะเพราะการถ่ายมันก็เท่านั้นเอง การออกแบบของเขาเนี่ยเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะเขาใช้ดีไซเนอร์คนอิตาลีนะครับชื่อ Giorgetto Giagallo นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> อ่านมั่วซั่วไปหมด แต่เอาเป็นว่าเป็นดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะครับซึ่งก็ทำให้มันโดดเด่นกว่า ทุกรุ่นน่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็สวยกว่าทุกรุ่นจริงๆนะ ถึงแม้ว่าฟังก์ชันมันอาจจะแบบแต่นี่ก็โอ้โห กูก็ใช้ไม่หมดแล้วแหละอย่างแรกก่อนที่เราจะเห็นชัดๆต่างจาก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ชัดๆเลยก็คือเขามีโหมด A นะครับโหมด A ก็คือ Shutter Priority เอ้ยไม่ใช่ Aperture Priority นะครับแต่มันก็ยังมีแบบละเอียดนะมี X มี T มี B ก็อธิบายง่ายๆ X ก็คือมันก็จะล็อกไม่ให้ไม่ให้เราไปเมนวลได้เลยใช่ไหม T ก็จะคล้ายๆ B เออแต่ว่าจะมีระยะเวลาของมันเออไม่ต้องกดนานเหมือนเปลืองอืมประมาณนี้เล่าคร่าวๆแล้วกัน ซึ่งในขณะที่ เอฟ อี เนี่ยมันก็ shutter speed สูงสุดก็พันหนึ่ง แม้ว่าจะมี aperture priority เหมือนกันก็ตามนะครับ ทีนี้ก็ เป็นเรื่องของความ <laughs> luxury ที่มาเล่ากันให้ฟังเลยนะครับ ก่อนอื่นก็คือเอาอะไรดีวะเนี่ยแม่งสุดๆไปเลย อ่าอันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิดนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เปิดปิด แต่เราว่าเราแบบเราอะแบบ <laughs> เราอะกับชอบการเปิดปิดของ เอฟ อี มาก คือมันแบบแค่เนี้ย คือแบบง้างชัตเตอร์ออกมา step หนึ่งมันก็เปิดแล้วอะไรเงี้ยนี่แหละคนจนไง ชอบของชอบของแพงไม่ได้ เทียบกันอันนี้ก็จะแบบว่าเหมือนแบบรถบ้านทั่วไปนะ range แบบไม่เกินล้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบหลายล้านอะไรเงี้ยฟังก์ชันต่อไปที่น่าสนใจของเขาก็คือ อี วี เนาะก็ปกติสามารถปรับ อี วี ได้ก็ไม่มีอะไรอะไรที่ต่างจากคนอื่น อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรเรียกอะไร depth preview ก็ปกติเหมือนกัน <laughs> คนอื่นก็มีนะสิ่งที่จริงๆอ่ะสิ่งที่ต่างมากๆเลยสุดเลยนะก็คือการเปลี่ยนหัวกะโหลกของมันได้นี่แหละนั่นคือสุดๆของมันนะครับมีให้เลือกหลายตัว นั่นคือเป็นที่มาของ F อ่ะเดี๋ยวถอดให้ดู นี่ เนี่ยคุณก็จะสามารถถ่ายในเลเวล L อ่ะเออเลเวล L ได้นะครับ มันก็จะมีตัวเสียบอีกนะไม่ใช่แบบดุนๆอย่างเงี้ยแต่ดุนๆอย่างเงี้ยก็ถ่ายได้นะเนี่ยเราก็เห็นได้อย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถถ่ายได้โฟกัสเห็นเออกระโหลกมันเป็นอย่างนี้โหลกก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีตัวอื่นให้เปลี่ยนอีกเยอะมากอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นหน้าเป็นตาของ รุ่น F นะครับ การใส่กระโหลกแล้วมันก็ง่ายดายนะครับ เนี่ยโห คลิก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  อ่าแล้วก็ cool มากในการที่แบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ดูหล่อขึ้นมาเลย แล้วก็การออกแบบเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าพอมันเปลี่ยนกระโหลกได้เนี่ยแปลว่าทุกอย่างที่มันจะต้องอยู่ใน viewfinder เนี่ย มันก็จะต้องถูกย้ายไปที่อื่นใช่ไหม อ่ะอย่างเห็นชัดๆก็คือแฟลชนี่ แฟลชมาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นข้อเสีย <laughs> เรียกว่าข้อเสียป่าวะ นี่นะครับเป็นแฟลช ที ที แอล ด้วยแต่ว่าก็ต้องใช้แฟลชของเขาอ่ะ ก็คือมันต้องเสียบตรงนี้เนาะมันก็จะใช้แฟลชทั่วไปไม่ได้เนาะถ้าคนใช้แฟลชก็ลำบากก็ต้องยอมซื้อของเขาเนาะแต่ความเจ๋งอย่างที่บอกอ่ะมันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน ข้างในเนี้ยสมมติว่า เอฟ อี เนี่ยมันก็จะแบบอ่ะมีช่องที่ มีช่องที่เห็นอยู่แล้วแน่ๆคือส่องเข้าไปใช่ไหม แล้วก็จะเห็นค่า F อยู่แล้วใช่ป่ะมองค่า F เจาะรูอ่ะ <laughs> อันนี้แบบเมนวลมากๆแต่สิ่งที่ ทำให้มันเจ๋งกว่านั้นคือมันจะมีจอ แอล ซี ดี นะครับ อยู่ติดติดกัน เพื่อบอก ความเร็วชัตเตอร์แน่ เจ๋งมากเหมือนกล้องดิจิตอลเลย แหมเราก็จะเห็นเลยครับอย่างเนี้ย หนึ่งจุดแปด กันแบบ shutter speed ห้าร้อย นี่คือแบบโหมด A นะคือโหมด A เป็นโหมด A มันก็จะแบบบอกได้ปรับได้มันก็จะแบบวิ่งตามเลยแล้วก็สมมุติไม่ไม่เห็นไม่เห็นสมมติมองไม่เห็นกลางคืนกลางคืน นี่มีปุ่มไฟด้วยกดไฟ ให้ไฟขึ้นที่ แอล ซี ดี คือนี่เราพูดกันในยุคสองหนึ่งใช่ไหม สองศูนย์สองหนึ่งนะมันก็ดูแบบ แล้วไงวะแต่ไอ้เชี่ยนู่นแบบสี่สิบปีที่แล้วนะสี่สิบปีที่แล้วนะคนละเรื่องนะเพราะฉะนั้น ก็เรียกว่า โอ้โหคือจบอะเป็นเราเราสมมุติเราถ่ายอย่างเงี้ยใช่ปะ ข้อดีก็คือแบบ ไม่ต้องเงยไปไหนเลยอะ ยิงไม่ต้องเงยไปไหนเลย <laughs> อยู่ตรงนี้เลยอะ ใช่ไหมจบเลยอันนี้รู้สึกว่าโอ้โห ยิ่งกว่านั้นนะครับอีกเรื่องนึงก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบ detail เล็กๆน้อยๆแต่รู้สึกว่ามัน cool cool ต้องมีหน่อยต้องมีหน่อย ก็คือเขาจะไม่วัดแสงนะครับเนี่ยจะเห็นว่า shutter speed เนี่ย Shutter speed เนี่ยมันจะแค่หนึ่งต่อแปดสิบไปเรื่อยๆอ่ะไม่ว่าเราจะปรับเท่าไหร่ปรับละพันสองพัน อ่ามันก็หนึ่งต่อแปดสิบไปเรื่อยๆจนกว่าครับจนกว่าจนกว่าคุณจะใส่ฟิล์มแล้วใส่ฟิล์มไม่พอต้องฟิล์มไปถึงเลขหนึ่ง แล้วเท่านั้นถึงจะเริ่มทำงาน โคตรเจ๋งนะครับโหนี่แบบ คือตัวนี้ใหม่มากขนาดนี้เลยกระดาษยังไม่แกะเลยอะใหม่มากแบบเสียวทำเขาอ่า <laughs> ชึบ อ่า ขึ้นนะครับ ฟัง นี่ตั้งไว้สองพันนะ ยังไม่ถึงหนึ่งนะ หนึ่งละอ่ะฟังสองพันบวก อ่า ชัตเตอร์ปุ๊บขึ้นมาเลยทันทีนะครับปรับได้อ่ะ ชัตเตอร์สี่ อ่าเห็นไหมทำงานแล้วไอตัวเราก็จะงงว่าอ้าวแล้วบวกลบยังไงก็อยู่ใน แอล ซี ดี เหมือนกันนะครับก็จะแบบเขียนไว้เลยว่าสมมติว่า M เราใช้ M อยู่คือ manual ใช่ไหม manual บวกลบลบอยู่หรือบวกอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าไฮโซอ่ะไฮโซเหลือเกินถ้าโหมด A ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ชัดอย่างเดียวแล้วก็นอกจากนั้น เวลาฉุกเฉินนะครับสมมติแบตหมดเนี่ยก็จริงๆก็เหมือนกล้องทั่วไปนะไอ้นี่ก็มีมี เอ็ม เก้าสิบ ใช่ป่ะไอ้นี่คือจะเป็นชัตเตอร์หนึ่งต่อหกสิบนะครับ จะเป็นหนึ่งต่อหกสิบตลอด เวลาแบตหมดหนึ่งต่อหกสิบก็ไม่มีปัญหาเนาะก็เรียกว่าได้อยู่ sync flash เนี่ยก็เหมือนกันมาอยู่ที่ sync flash หนึ่งต่อหกสิบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดปรับอยู่ในโหมด X นะครับมันก็คือโหมด A ที่ล็อก A อย่างเดียวเลยอ่ะไม่ไม่ manual เลยอ่ะ มันจะสามารถ sync flash ได้ที่หนึ่งต่อแปดสิบคือสูงไม่ได้อีกหน่อยนึงอันยุบยับอะอะไรไม่รู้แบบคือเราเรารู้สึกว่ามันเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกล้องดิจิตอลอะคือเราไม่ได้ใช้แต่แบบตื่นเต้นว่าแบบโหแม่ง มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรออ๋ออย่างนี้นะครับเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเช่น นี่นะ viewfinder อ่ะปิดได้ นี่ ทำไม เวลา self timer ตั้งเวลาตั้งเวลากลัวเดี๋ยวแบบอะไรเข้าแสงแบบ โอ๊ะผู้ดีไม่ได้เดี๋ยวโดนแดดอะไรเงี้ย ปิด viewfinder โอ้โห เชี่ยโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> หมายถึงว่าดูผู้ดีมากเลยว่าดูกูเป็นกระจอกจังเลย <laughs> สำหรับ feeling อ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็ Nikon มากนะ เรารู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือน Nikon ทุกตัวไม่ได้รู้สึกว่าต่างแบบ ชัตเตอร์แบบโอ้โหอะไรเงี้ย ไม่ไม่เลย ให้ความรู้สึก ให้ความรู้สึกเดียวกันแต่ว่าแน่นกว่าเออประมาณนั้นคือไอ้นี่มันด้วยความเบาใช่ไหม ด้วยความเบา มันก็จะรู้สึกว่าน้ำเสียงหรืออะไรอ่ะมันก็อาจจะเบากว่าแต่ว่า ไม่ใช่เบานะแบบหมายถึงว่ามัน แน่นอ่ะเออความแน่นมันแน่นไม่เท่า แต่ว่า feeling อ่ะ ไม่ต่างจริง กับอันนี้ คือด้วยตัวที่มันความหนักของมันอ่ะ เนี่ยแล้วก็ชัตเตอร์มัน มันก็เลยรู้สึกอิ่มกว่าหน่อยการโฟกัสก็มันก็เหมือนกันก็คือเปลี่ยนสกรีนได้หมดเหมือนตัวพวกเนี้ยแต่เปลี่ยนง่ายไงเหมือนที่บอกว่า พอมันถอดกะโหลกใช่ไหมมันจะมีตรงเนี้ยเปลี่ยนสกรีนจึ๊บจึ๊บได้เลยดึงออกมาได้เลยนะครับ F ง่ายมากถ้าแนะนำก็คือแนะนำการใช้เลนส์ก็คืออย่างเงี้ยก็คือใช้เลนส์เขาเรียกอะไรอะรุ่นดีใช่ไหมรุ่นดีแล้วอะอันนี้ยังไม่ดีป่ะ <laughs> นี่ยังไม่ดีดีแล้วดีแล้วไม่ใช่ไม่ดีเออมันก็จะใช้แบบซีรีส์ดีได้ใช่ไหมใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะใช้ได้ทุก gen ยกเว้น G อะไรขึ้นไปแล้วไม่นับก็คือได้ใช้ได้หมด แนะนำไหมอันเนี้ยณปัจจุบันราคาปัจจุบันนะมันก็จะแบบประมาณ สามหมื่น ถ้าเป็นรุ่น เอฟ สาม ใช่ไหม มันจะมีรุ่นย่อยอีกแบบบางทีก็จะงงที่อะไรเยอะแยะวะทับซ้อนกันเต็มไปหมดก็เล่าง่ายๆคือเผื่อใครเจอแล้วงงนะมันก็จะมี สาม slash T ก็คือ body มันเคลือบด้วยไทเทเนียมแค่นั้นแหละแล้วก็มีอะไรอีกอะมี เอฟ สาม พี เอฟ สาม พี คือให้ทนทานขึ้นมันจะมีแบบ waterproof เหมือนทนมือทนตีนมากขึ้นกันน้ำแต่แบบไม่ได้กันเหมือนสมัยเนี้ยสมัยนี้มันคงทำดีกว่าเยอะทำไมมึงไม่ทำมันตั้งแต่แรกวะเหี้ย เอฟ สาม เอช พี เนี่ยหมายถึงเจ้าตัวเนี้ยแล้วก็มี เอฟ สาม เอ เอฟ ด้วยนะ ก็คือ auto focus แต่เราว่ามันคงเป็น auto focus ที่ยังไม่ดีอ่ะมันเป็นยุคแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะโดยรวมก็คือราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น อะไรว่าไปถ้าเกิดสภาพเนี้ยอย่างเงี้ยโหนี่ขาดแต่กล่องเดียวนะนี่ถ้ามีกล่องด้วยก็คงไปไกลอ่ะก็ body อย่างเดียวนะไม่รวมเลนส์นะแต่เลนเลนส์พวกนี้มันก็ไม่แพงมากก็เรียกว่าหนักหนาสากรรจ์อยู่นะดูรู้สึกว่าพี่เขาเท่จังเลยอ่ะเท่จังเลยเพราะฉะนั้นแบบก็เลยเข้าใจทำให้เราเข้าใจได้ว่า consumer อ่ะรุ่น consumer คือแบบพวก เอฟ เอ็ม เอฟ อี อ่ะ มันตัดเฉพาะส่วนอะไรที่มันเว่อร์ๆวังๆออกไปอ่ะเหมือนแบบรถก็แบบ ตัดเอ่อที่นั่งเบาะไฟฟ้าปรับเบาะไฟฟ้าเป็นอะไร <laughs> อะไรประมาณอย่างนั้นแต่ใช้งานก็เพียงพอแล้วโดยรวมนะครับถ้ามึงไม่ให้ห้าเนี่ย <laughs> มึงก็ไม่รู้จะเป็นคนแบบไหนแล้วนะครับมันดีไปหมดจนแบบว่ารู้สึกว่า กำลังขับ Luxury Car มากๆ แต่ว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบใช้ SLR นะ แต่ก็รู้สึกทึ่งกับความไฮโซของมันอะก็แนะนำว่าเออซื้อเก็บก็ดีอะไรเงี้ยซื้อใช้ก็ได้ ถ้าเอาความสวยอะเนี่ยสวยจริง อย่างที่บอกว่าเราไม่ถ่ายรูปให้ดูเพราะว่าไม่มีประโยชน์ กล้องมันจะดีก็เพราะเลนส์เนาะเราไม่ได้ทดสอบเลนส์แต่ว่าเราเอา feeling ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ อย่าลืมช่วยเหลือพวกเรานะครับ ง่ายๆก็คือกดจอยเพื่อสมัครเป็น Membership Level หนึ่ง Level สอง Level สาม ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะช้อปปิ้งซื้อของสักชิ้นหนึ่งใน wolf ใน wolf in sheep dot co นะครับก็ได้เหมือนกัน ขอบคุณมาก
Minds that can't forsake us.